สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Mobile Suit Side Story กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนื้อเรื่องของ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ โคโลนีโนโอจิตะนะฮะ ก็คือเมืองที่โดนโคโลนีทิ้งนะฮะ ในภารกิจต่อไปก็คือฉากที่ห้านะครับ มันพูดถึงศัตรูที่กำลังจะหนีกลับไปสู่อวกาศนะครับ ก็ส่งทีมหมาขาวนะฮะ หน่วยของเราเนี่ยไปจัดการ โอเค เนื้อเรื่องก็อาจจะมีแปลผิดแปลถูกนะก็ขออภัยนะฮะ
それでは作戦内容の確認をお願いします。
เนื้อเรื่องเต็มๆผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเลยนะฮะ โอเคฮะก็มาดูเนื้อเรื่องในเกมกัน
ミッションの確認をお願いします。機体状況の確認をお願いします。
หุ่นยังเป็นชุดเดิมอยู่นะฮะ เลยา <laughs> เลยา เลออน แล้วก็ไอ้ไม้นะฮะ โอเค ลุยกัน
出撃します。友軍部隊は
โอ้เฮ้ย
すでに交戦を開始しています。
おいおい、予定より早いじゃないか。
เพื่อนของเราเนี่ยโดนลุมกันอยู่นะ ให้เราไปช่วยนะ
ま、主役は遅れて登場するもんだよな。
โอเคฮะก็คือ
あれは。
นี่ไง อ๋อ ฐานของพวกเราเหรอมั้ง นี่มันอะไรกัน
友軍の反応が消滅しました。
หน่วยของเพื่อนเราเนี่ยโดนกำจัดไปหมดแล้วนะฮะ
オアシスは生存者の確認を。ファングツースリー
โอเค
突入するぞ。
แฟงสอง แฟงสาม
そう、
ลุยได้
焦りで。
แม่งเอ้ย โอเคฮะ มาช้าเกินไปนะฮะ โดนยึดเรียบร้อย โอ้โห เป้าหมาย
後続の航空部隊のために対空砲はすべて排除願います。
โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น ศัตรูเยอะมากฮะ โอ้ย มีป้อมปืนบีมด้วย อันตราย อันตราย
そこら中から撃ってきやがる。
โอ้ย
足を止めるな。遮蔽物を利用しろ。
敵を撃墜。
当たったぞ。
ไอ้แฟงสามนี้ไอ้ไม้เปล่าวะ เลือดเหลือไม่เยอะแล้ว
聞いてくれよ。
อุ๊ย โดนเลย โอ้ย
敵を撃墜。
โอเค ต้องค่อยๆไปฮะ ถ้าศัตรูมันเยอะแบบนี้
ならば。
โอเค
まだ持ちそうかな。
突き破れ。
そこ。
先行部隊に生存者なし。退避したモビルスーツの状態が異常なのが気になります。
เหมือนจะมี mobile suit ซ่อนอยู่ด้วยนะ
受けてみろ。メガ粒子を優先して叩け。あれは厄介だ。この程度の損傷は想定内だ。
เฮ้ยกระสุนหมด ล็อกเป้าหมายแล้วก็ยิง
落とす。貫く。敵機
โอเคเรียบร้อย
撃墜した。
ครั้งหนึ่งล็อกแล้วก็ยิงได้สามไหมโอ้ได้ไอ้ตรงนั้นไม่ถึงฮะโอเคไปจัดการเร็ว
当てる。
โอเคเรียบร้อย
結構やばくなってきた。
ไอ้ไม้บ่นอีกแล้ว
これならば。
โอ้ไม้จะตายหาแล้วนี่ว่า
そこ。これならば。一機落とした。
โอเคเรียบร้อยการพร้อมปืนใหญ่ก่อน
くらえ。
เรียบร้อยเฮ้ยเอานี่ก่อนเออโดนเลยเรียบร้อยหมดครับมีต้องมีอะไรเพิ่มมาอีกแน่
補給完了。出せるぞ。
โอเคเอายานออกได้
まだここを通すわけにはいかないぞ。
เฮ้ยไอยานนี่มันคุ้นๆนะ
我々はビッシュ中尉の負担を減らすためここにいるのだ。
น่าจะเป็นของซีออนนะฮะ
ミノフスキークラフトいちばんからよんばんまで起動。
月の階段の成功のために。
アッザムオルガ発進。
อาซามเออนี่ชื่อจำชื่อมันไม่ได้อาซามฮะชื่อหุ่นตัวนี้เป็น Mobile Armor นะ
敵の大型機動兵器を確認。
โอ้โห เฮ้ย
データ照合。
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
アッタムと呼ばれる大型浮遊砲台です。
あれも目標に設定する。動きは速くない。落とすぞ。
มันเคลื่อนไหวไม่เร็วมากก็จัดการมันซะ
これでどうだ。
กระสุนหมดศัตรูเยอะอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คศัตรูรอบๆก่อนโอเคมุมนี้น่าจะปลอดภัย
そら。これならば。
機体の底から何か出た。気をつけろ。
โอ้โหมันมีอะไรบางอย่างลงมา
クロウェーブ。友軍はあれにやられたの。
มีรถถังมาครับ
七面鳥代わりにモビルスーツを地にしまうなんてイカれてるぜ。
โอ้มาเพิ่มอีกแล้ว
バカ言ってないで集中なさい。
敵機を撃墜。損傷が大きい。
เฮ้ยโอ้โหโดนทีเดียวฮะจะตายแล้วผม
ここは強行だ。
โอ้ยล็อก
落とす。貫き。敵機を撃墜。
โอเค โดนปะวะ
行け。
จัดการแต่ตัวหัวหน้าไปเลยแล้วกันฮะ
これならば。
พอลูกน้องแม่งมาเยอะมากเฮ้ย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 โดนข้างหลังแล้ว
そら、敵機を撃墜。
โอเคเรียบร้อยครับ
受けてみろ。
โอ้ยเกือบโดนอ่ะเมื่อกี้ออกหนีมาทันเฉยเลยอ่ะ
一機落とした。
อ่ะเรียบร้อยอ่ะ
きっちり返させてもらわんとな。
<laughs> อันนี้ไม่รอดแล้ว
ファングワン、交代する。
もらった。突き破れ。
これでどうだ。
ไอ้ไม้ก็จะใกล้ตายฮะไอ้ไม้เบอร์สาม
一機落とした。
โอเคเรียบร้อย
ターゲットの破壊を確認。
โอ้นึกว่าจะตุย
残った敵は武装解除し、
ศัตรูที่เหนือถอยทัพไปแล้วนะฮะ
降伏するそうです。
そうか。高速部隊に連絡を。
โอเคติดต่อพวกเราด้วย
しかしこの状態じゃエイチエルブイ基地への継続戦闘は無理だろう。
อืมนะถ้าเป็นแบบนี้พวกเราก็ไปที่ฐานส่ง
いや、とっておきが届いたようだぞ。
เอช แอล วี ไม่ได้นะฮะ
ミデア、よくこんなところまで。
最後の大舞台には一張羅で立つのが礼儀ってもんです。
โอเคฮะผ่าน <laughs> ฉากที่ว่ามีพวกตัวแปลกๆอ่ะแม่งยากอะเกมนี้โอเค mission ถัดไปกันเออมันบอกว่าพวกเราเนี่ยคือโฮไวดิ้งนะสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยต่อไปคือสถานที่ที่ต้องเป็นสุดท้ายแล้วนะครับน่าจะเป็นฉากจบหรือเปล่า
それでは作戦内容の確認をお願いします。
โอเคฮะเฮ้ยเฮ้ยมีหุ่นตัวใหม่เว้ยเฮ้ยหุ่นตัวนี้รู้สึกเคยออกพีบันไดนะ
ミッションの確認をお願いします。
จำสีสีขาวได้
機体状況の確認をお願いします。
ใช่ป่าวะ จิม เอส พี สอง เป็นจิม sniper ป่ะแล้วก็เป็นรุ่น custom นะเหมือนเคยเห็นแวบๆอยู่นะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
出撃します。
จิมสีขาวก็สวยดี อ่านี่ไงโคโลนีโนโอจิตะจิเดะนะครับ ก็คือสถานที่ที่โดนทิ้งโคโลนีลงมานะฮะ น่าจะเป็นฉากสุดท้ายละ
敵モビルスーツ部隊警戒エリアに侵入。
ศัตรูพวกมันเข้ามาในพื้นที่ของเราแล้วนะครับ ก็ให้เร่ง เอช แอล วี ปล่อยยานนะฮะ อันนี้ฐานซีออนแน่เลย จะไปที่ดวงจันทร์นะฮะ โอเค ปล่อย <laughs> จีกุจิออนมาแล้ว เออ ตะโกนกันใหญ่ แย่แล้ว มันออกเป็นหนึ่งลำแล้ว นี่ไง เออ sniper จริงด้วยฮะ ระวังศัตรูเข้ามา ใครเข้ามาวะ
二人とも大丈夫か？
เบอร์สองเป็นอะไรหรือเปล่า
戦闘継続可能です。
ใครยิงมาวะ
本命は上がったな。残りは難しいかもしれんが、
น่าจะพวก S Pilot แล้วแหละแบบนี้
もとよりその覚悟。
ビシ注意。防衛ラインがこんなに早く突破されるなんて。
วิชชุย อ๋อไอ้ที่ว่าเจอในฉากแรกนี่
いや、
ชื่อ ชื่อเนี้ย
相手が奴らなら仕方なしといったところだ。イレギュラーの介入がいい陽動になると思ったが、
ขับเกลูกูนะฮะ
最後は裏目に出たか。
貴様、何のつもりだ。
เอาเฮ้ย
私はジオン勝利のための重要物資を本国に持ち帰るんだぞ。
เฮ้ย ยิงกันเองเหรอ
バカなことだ。
อย่าบ้านะ
この戦争はザビ家の独裁を許した時、すでに敗北していたんだよ。
この裏切り者が！
ไอ้ทรยศ
誰かその反逆者を殺せ！
ช่วยด้วย จัดการมันที ใครก็ได้
そんな馬鹿げたものでこの戦争を続けることは、
ก็คือสงครามเนี่ยมัน มันเริ่มเพราะตระกูลซาบี้ด้วยนะฮะมีมีส่วนนะไอ้นี่มันใครวะเนี่ย
この戦争で死んだ全ての兵たちへの冒涜だ。
นี่ไง
ああ、
ใครวะ
我々の最後の戦いだ。
เอาละ นี่คือสง นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของฉัน
この命を捧げよう。
เฮ้ย
お供させていただきます。せいぜい派手にやりましょう。
มันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ ไอตัวเนี้ย แต่เคยเห็น เคยเห็นอยู่
何が起きたか分かりませんが、
เกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
エイチエルブイいっ機ならルナツーの迎撃艦隊が落としてくれます。
นี่ฮะ พวกเราไม่รู้เรื่องนะฮะ สาพัน
残すいっ機を確実にやりましょう。
เฮ้ย เราต้องสู้กับไอ้เกลูกูตัวเมื่อกี้ด้วยเหรอ
その艦隊に全部お任せってのはまあなしだよな。
ใช่ตัวนี้ป่าวะ
ビーム兵器を装備した新型モビルスーツと未確認の大型機動兵器。
นี่ไง
あの盾、荒野の陣雷、
ไอ้โล่อันนี้มัน
ビジュドラヒューか。
อ๋อเนี่ยมันรู้แล้วรู้แล้ว
レイヤーとか言ったな。
อ๋อไอ้คนนี้เหรอ
再び戦うことになるとはな。
ใครวะ <laughs> มัน
直撃。
มันคงนึกออกฮะว่าเคยเจอกันแล้วนะในฉากแรก
受けてみろ。
友軍の航空部隊が接近。対空砲さえ叩けば
เฮ้ยติดติดติดบักบักบัก
爆撃で破壊可能です。
ติดขอบกำแพง
まだ持ちそうかな。
くらえ、これならば。
え、結構やばくなってきた。これはダメだ。ファングスリー交代します。
損傷度中。
โอ้ยเพื่อนเราหงายไปแล้วเหรอทำไม
友軍によるエイチエルブイへの爆撃が開始されました。
แม่งเอ้ยเพื่อนเราอ่อนอีกแล้ว
まだなんとか大丈夫だ。
これならば。落とす。貴様、
โดนปะวะ
なぜもっと撃ってこない。時間稼ぎのつもりか。
มันเอ้ยมันถ่วงเวลาเราหรือเปล่า
この戦いは俺なりのけじめだ。もとより死は覚悟の上。
けじめだと。ジオンの信念は、正義はどうした。
コロニーを落としたあの瞬間から
เฮ้ยบินดิ ทำไมไม่บินนะ
戦いに正義などありはせんよ。
เฮ้ยบินดิเอาบูทหมดเหรอเมื่อกี้
だったらなぜ戦う。
未来の真の勝利のために。
โอเคเรียบร้อยแล้ว
死を望む者が未来を語るな。未来は聖者のものだ。
無茶を言うやつだ。お前と最後に戦えることを光栄に思う。
背後のエイチエルブイの撃破を確認。
โอเค คอมโบมันได้ฮะ ถอยหน่อยเดียวตรงนี้มันพื้นที่แคบอะ เออมันตามมา
かわす。そら。
เออออกไปสู้ที่มันกว้างๆหน่อย
突き破れ。
เพื่อนเราเลือดไม่ ไม่ค่อยโอเคเลยว่ะ โดนอีกทีสองทีน่าจะตายฮะเพื่อนเรา เฮ้ยชิบหายโอ้โหมาผิดจังหวะ
そら、受けてみろ。貫く。この程度の損傷は想定内だ。
了解。
了解、攻撃します。
行け。
甘いな。
パターン通りだ。
เฮ้ยไม่น่ามาเลยอะ
ファングツー、戦闘続行不能。交代する。
ชิบหายมันหันหน้ามาแล้ว
これはダメだ。
เฮ้ยถอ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 ยเพื่อนเราตายหมดแล้ว
ファングスリー交代します。
これならば。
これくらいは損傷のうちには入らん。
หลบได้
かわす。
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบ
そこ。
จะทำหุ่นก่อนกันแล้วกันเว้ย
これならば。
直撃か。少し持ってくれよ。
敵機を撃墜。
思い知れ。
เอ้ยมันมา <laughs> มันล็อกตัวให้เราแม่งเอ้ย ไม่อยากเล่นใหม่
敵機撃墜し。
โอเคจัดการได้แล้ว จัดการหุ่นให้หมดก่อนเนี่ยค่อยไอ้รถถัง
連邦め、我々の覚悟を知るがいい。
Mobile Armor เดี๋ยวโดนสอยทีหลังไอ้นี่น่าจะติดบั๊กอยู่ เฮ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยโดนมาทีนึง โอเคเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ เพื่อเราฟื้นหมดละ
まだ動く。
แม่งดูมันยิงดิ
やりようはあるさ。
バストライナー砲、チェ落とす。この重装甲、やすやすとは抜けるものか。まだだ、まだ落ちるわけにはいかない。
โอเคชนะโอ้ยเล่นรอบเดียวฮะ
なあ、レイヤー中尉。
เอ้ยเลยย่า
俺の死で
ถ้าฉันตายแล้วเนี่ยนะ
兵たちは投降することになっている。無駄死にしないよう
อย่าให้ฉันตายเปล่า
してやってくれ。
ช่วยทำอะไรให้บางช่วยทำอะไรให้ฉันหน่อยสิ
戦争なんかなけりゃ
นะไอ้สงครามแบบนี้เนี่ย
お前とは
ฉันน่ะ
いい酒が飲めたかも
<laughs> อยากจะดื่มเหล้ากับแกอะไรเงี้ยนะ
しれない。
<laughs> ก่อนตายอยากจะดื่มเหล้าด้วยกันฮะ
勇敢なる連邦軍兵士の皆さん、そして勇猛なジオン軍の皆さん、
ทหารผู้กล้าของสหพันธ์แล้วก็จีออน
お互いにとって長く辛い戦いは終わりました。
ตอนนี้สงครามมันจบแล้วนะฮะ
昨日、
ตอนนี้อยู่ในปี
宇宙世紀
แปดสิบ
ダブルオーエイティ
เดือนหนึ่ง วันที่หนึ่ง
いちがつついたち
เวลา สิบห้านาฬิกา
じゅうごじ、地球連邦政府とジオン共和国との間に終戦協定が結ばれました。
สหพันธ์และจีออนเนี่ยได้ตกลงยุติสงครามกันแล้ว
なんで
これから
なんで
世界がどう変わっていくかは
อะไรกัน
もっと早く。
分かりませんが、
ถ้าหากมันไวกว่านี้
いつの日かアースノイドとスペースノイドがいがみ合うことなく、
調査班からの報告です。
อ๋อ
お互いを認め合い、
ビッシュが破壊したエイチエルブイからアスタ
全人類の平和を
ก็คือถ้า
ロスが
願う日が来ると
เราได้ยินข้อมูล
回収されました。
私は信じています。
อันนี้ไวกว่านี้ก็จะไม่มีการสู้กันนะฮะตรงนี้
そんな日を夢、
最初のエイチエルブイは
今は
艦隊の到着前に地球に再突入したそうです。
この戦争で死んでいった多くの魂にただ祈りを捧げましょう。
降下地点はアフリカ大陸ね。先ほど司令部から連絡があり、北部ダーウィン、南部メルボルンの敵部隊が同時に降伏したそうです。それで、その直前に初期に制圧したはずの大陸中央で潜伏していた多数の部隊が一斉に東に移動し、
ไอ้รถคันนี้มันชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะ
アフリカ方面へ脱出したことが確認されました。
ที่ว่าหัวมันเป็นแซก มันเคยออก ออก
それじゃあ俺たちはまんまと敵の陽動に引っかかったってことか。
เอสดีกันดั้มอยู่ภาคหนึ่งมั้งหรือเปล่านะ น่าจะมีอยู่
月の階段ってのは何だったんだ。
จำไม่ได้ละ
東。そうか。脱出部隊の集結地はブルーム地方。
あそこの海岸では月夜に月への階段のように光が反射するって自然現象があったそうだ。昔おふくろに聞いたことがある。俺もすっかり忘れてたよ。
つまりアスタロスなんてここのジオン兵には全く関係なかったんですね。
อืมมันพูดถึงว่าสถานที่เมื่อ
偶然もあったが、敵ながら見事というしかないな。
บางเอ่อ
そうだな。
<laughs> ฟังแปลไม่ทันละช่างมัน
奴らは俺たちよりもよほどこの土地を知っていたんだな。
しかしアスタロスが脅威だったのは確かで、その脅威はなくなった。ジオンの奴らもいなくなった。これは確かに我々の勝利ですよ。
อาสตาลอนที่ไหนก็ไม่รู้นะ
そうだ。俺たちは確かに勝ち、
คือตรงนั้นไม่มีทหารของซีออนแล้วแหละนะก็คือพวกเราอะสามารถยึดได้แล้วก็เป็นชัยชนะของเรา
この大地を取り戻したんだ。さあみんな、帰って祝杯をあげようじゃないか。
โอเค ก็กลับกันเถอะ
なあウィッシュ、
นั่นสินะ
あんたにも
วินชู
一杯おごらせてもらうよ。
อืมนะ อยากจะดื่มเหล้ากับแกเหมือนกัน โอเคฮะ น่าจะจบเนื้อเรื่องนี้แล้วนะฮะ มีกี่ฉากวะ หกฉากมั้ง อ่า ใช่ครับ จบเรียบร้อยครับ โอเค ก็ ข้ามไปเลยก็แล้วกันนะ มี end credit ไหม ไม่มีฮะ โอเค ก็ได้เนื้อเรื่องใหม่ของ Lost War Chronicle นะฮะ เป็นฝั่ง Geon โอเค ก็คิดว่าน่าจะใกล้ ใกล้ครบทุกเนื้อ ใกล้ครบทุกเนื้อเรื่องแล้วนะ ก็คิดว่าน่าจะใกล้ละ โอเค เนื้อเรื่องใหม่คืออันไหนเอ่ย นี่ไง นี่ครับ ก็ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ